อยากมีลูกคอแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จะต้องฝึกอย่างไร ผมมีวิธีในการฝึกลูกคอมานำเสนอนะครับผม วิธีการฝึกในขั้นที่1นะครับ ง่ายๆเลยครับผม ลองฝึกปล่อยลมให้ออกมาเป็นจังหวะจังหวะแบบนี้ครับ ให้มันมีความสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เป่าลมเป็นจังหวะ หลังจากนั้นก็ให้เป่าลมให้เร็วขึ้นเป็นจังหวะเหมือนกันครับ เป็น เราไปฝึกแบบนี้ครับ ขั้นที่1ฝึกเป่าลมออกมาให้เป็นจังหวะจังหวะอย่างต่อเนื่อง ให้เราจดจำวิธีการบังคับลมออกมาเป็นจังหวะทำได้อย่างไร แล้วมาต่อยอดกันว่าหลังจากที่เราเป่าลมเป็นจังหวะแล้วจะนำไปใช้ต่อเนื่องยังไงเพื่อให้เสียงเรามีลูกคอ กดติดตามไว้ที่นี่ครับผม ผมจะมานำเสนอวิธีการสร้างลูกคอในการร้องเพลงทำอย่างไร ฝึกอย่างไร กดติดตามที่นี่ครับผม